พามาชมงานเปลี่ยนโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับใน Fortuner ที อาร์ ดี นะครับมาฮะ คันนี้มาด้วยอาการฝาท้ายไม่เปิดนะครับเนื่องจากโช้คเขาค้างข้างหนึ่งนะครับเสียไป นี่ทำการตั้งฝาท้ายใหม่ให้ด้วยนะครับรวมถึงเปลี่ยนโช้คนะครับโช้คตัวนี้เป็น โอ อี เอ็ม เหมือนแท้เลยนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับทดสอบกันหนีบฮะ ช่างยืนอยู่นะฮะกดเรียบร้อยฮะต่อมาฮะกดฮะกดที่สวิตช์ฝาท้าย เรียบร้อยแล้วกดผ่านรีโมทเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ทดสอบให้ครบแบบนี้เดี๋ยวมาดูสวิตช์ด้านหน้ากันหน่อยฮะ เรียบร้อยนะครับล็อกกรที่สองเรียบร้อยฮะ เปิดได้นะครับเดี๋ยวปิดผ่านสวิตช์ด้านหน้าอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวรอให้โช้คตัดเรียบร้อยก่อนนะครับ การทำงานครบรอบตัดแล้วนะครับลงได้เรียบร้อยโอเค ใครเจอปัญหาโช้คฝาท้ายไฟฟ้าใช้ไม่ได้ใน Fortuner นะฮะเรา มีบริการนะครับใช้เวลาไม่นานครับเข้ามาได้เลยครับ